นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ต้อนรับผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธร 6 พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ให้การต้อนรับคณะเจ้าหน้าที่ตำรวจจากศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 6 นำโดยพลตำรวจตรีสวัสดิ์เตียวิรัตน์ผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 6 พร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยการเข้าพบในครั้งนี้เป็นไปเพื่อแสดงความยินดีในโอกาสที่พลตำรวจตรีสวัสดิ์เตียวิรัตน์เข้ารับตำแหน่งผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 6 พร้อมทั้งหารือแนวทางในการประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงาน เพื่อพัฒนาการดำเนินงานร่วมกันในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ต่อไป